คือฆาตกรตัวอื่นอาจจะมีหัวใจฆาตกรตัวอื่นอาจจะมีหลายใจแต่ไม่ใช่กับเจ้าฆาตกรตัวนี้ครับคือฆาตกรตัวนี้ไม่ได้หลายใจแล้วก็ไม่ได้มีหัวใจเลยนะเพราะว่าฆาตกรตัวนี้จะเป็นฆาตกรที่ไร้เสียงหัวใจและไม่มีหัวใจไปให้กับใครแล้วก็ไม่เจ้าชู้ด้วยนะครับผม น้องๆอาจจะงงอะไรเนี่ย Deathslinger อยู่ดีๆจะมาแบบไม่มีหัวจงไม่มีหัวใจก็คือเจ้า Deathslinger ตัวนี้นะครับผมเราจะเล่นสายที่แบบว่าไม่มีเสียงหัวใจเลยคืออารมณ์เหมือนไมเคิลขั้นหนึ่งเลยอ่ะคือเราไม่มีเสียงหัวใจอารมณ์ jump scare เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยน้องอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันเล่น jump scare ได้ด้วยเหรอได้ครับเพราะว่ามันมี add-on สองชิ้นนี้ครับผมก็คือไอ้ขวดวิสกี้สีม่วงเนี่ยก็คือเวลาที่เราคลิกขวาก็คือเวลาที่เราคลิกขวาเล็งอยู่นั่นเองนะครับซึ่งเวลาที่เราคลิกขวาเล็งอยู่เนี่ยมันจะทำให้เสียงหัวใจของเรานะครับลดลงอีกแปดเมตรนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอาไป combo กับไอ้เหรียญตราของมาเชลนะครับเหมือนกันครับมันให้ผลเหมือนกันกับไอ้ขวดวิสกี้สีม่วงครับก็คือเสียงหัวใจเวลาที่คลิกขวาจะลดลงอีกสี่นะครับแปดบวกสี่เป็นสิบสองแล้วนั่นเองนะครับก็คือเสียงหัวใจของเราเนี่ยจะลดลงสิบสองนะครับแล้วเราจะไป combo กับ perk นี้ครับสอดส่องและทำลายนะครับ perk นี้เนี่ยถ้าเกิดเวลาที่เราไม่ได้ไล่เซอร์นะครับเสียงหัวใจเราจะเบาลงอีกแปดเมตรแต่ว่ามันมีข้อดีแต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะถ้าเกิดเราไล่เซอร์ปุ๊บเนี่ยเสียงหัวใจเราเต้นปุ๊บมันก็จะดังไกลเพิ่มขึ้นอีกแปดเมตรนั่นเองนะฮะก็คือสองเอฟเฟกต์นะฮะใน perk นี้ตอนที่เราไม่ได้ไล่เซอร์หัวใจมันจะเบาลงอีกแปดแต่ถ้าเกิดเราไล่เซอร์หัวใจเราจะดังมากขึ้นอีกแปดเมตรซึ่งมันจะไป combo กับ add-on เราได้นะ add-on ของเราเนี่ยรวมกันสิบสองใช่ไหมบวกอีกแปดเป็นยี่สิบเลยครับผมโอ้โหบอกเลยว่าฆาตกรตัวนี้เนี่ยเสียงหัวใจมันเท่าไหร่วะนี่เสียงหัวใจมันสิบสองใช่ไหมสิบสองแล้วถ้าเกิดเราคลิกขวาเล็งเนี่ยหายไปยี่สิบครับโอ้โหเหลือแค่สิบสองเท่านั้นเองอ่ะคือสิบสองเมตรนี่คือมันน้อยมากๆแล้วนะสำหรับเจ้าฆาตกรทั่วไปเนี่ยคือกว่าเซอร์จะรู้ตัวนี่คือฆาตกรนี่ถึงหลังไปแล้วนะเรียกได้ว่า jump scare กรี๊ดกันระงมแน่นอนครับผมแล้วก็ perk ที่ผมจะเอาไปก็คือนี่ครับเลือดท่วมนะหัวหมูนะตีปุ๊บกระดูกหักฮิวช้าแล้วก็เลือดออกเยอะด้วยนะแล้วก็การที่เขาฮิวกันช้าฮิวกันยากเนี่ยเราจะเอา Nurse Calling ไปด้วยนะครับเราจะมองเห็นนะครับเวลาที่เขาฮิวกันอยู่นะครับผมก็เรียกได้ว่าคือแทบจะทั้ง map มั้งเพราะว่าเราจะเซตด่านไปด้วยครับด่านเกมนั่นเองแล้วก็ด่านเกมเนี่ยด่านมันแคบๆด่านมันไม่ได้กว้างมากเราจะเอาตีแล้วเครื่องรอบๆระเบิดไปด้วยนะครับก็เอาไว้ถ่วงเครื่องแทนที่เราต้องไปกระทืบเองเนาะเราตีปุ๊บเครื่องระเบิดปั๊บเลยถ้าเกิดมันมีเสียงเซอร์ร้องแสดงว่ามีคนกำลังปั่นอยู่นั่นเองนะครับผมก็เซตนี้จะ content แค่ไหนจะโหดหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Deathslinger ที่ไม่มีหัวใจเหมือนเดิมครับยังไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูไปแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับผมแต่ว่ากด Subscribe ให้หน่อยละกันนะครับผมมาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม let's go มาครับแล้วมันออกด่านของเรายังไงล่ะครับน้องๆผมว่าเซอร์เนี่ยเกิดฝั่งนู้นเลยข้างหน้าเราเลยที่เรามองไปไกลๆอ่ะโอเคมาปุ๊บเราก็คลิกขวาไปเลยครับเดินไปเลยฮะเดินล่าเดินไล่เพราะเราหัวใจเงียบกริบครับน้องๆเนี่ยผมว่าเครื่องเนี่ยห้องน้ำ for sure เชื่อไหมเงียบเงียบไปข้างบนนี้อ่าข้างบนนี้แน่นอนครับน้องๆเห็นปะอุ้ยยิงผ่านหัวไปเลยหนึ่งทียิงผ่านหัวไปเลยหนึ่งที อย่ามายึกเธอะอย่ามายึกเยอะอย่ามายึกเยอะครับผมอย่ามายึกเยอะครับผมแล้วผมเดินครับผมเดินเฮ้ย คือตอนที่เราคลิกขวาเดินอะ หัวใจเราจะเงียบกริบเลยนะฮะน้องๆ ตรงนี้มีปะตรงนี้ไม่มีครับ เดินไปก่อนนะ เดินไปก่อน โอเคยังไม่มีครับ คลิกขวาเดินไปอีก ตรงนี้มีครับ นี่ไงใครมาบล็อกวะ บังอาจมากเลยนะครับคุณเธอ โอเค เดี๋ยวผมไล่คนนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้ไล่ใครสักทีนะ ฮันแน่ ฮันแน่ ไม่ต้องมามองหลังให้มันมากไปครับผมไม่ต้องมามองหลังให้มันมากไปเฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้เราไม่เห็นคนฮิวนะเขามีบิดเบือนกันเหรอปกติเราควรจะเห็นนะ ตอนที่เขากำลังฮิวกันอยู่อ่ะแล้วเขาฮิวกันเสร็จแล้วครับตอนนี้ เอ่อน่าจะอยู่เครื่องตรงนี้เหมือนเดิมนะคลิกขวามาเหมือนเดิมครับเข้าสู่สถานะหัวใจเงียบ เอ๊ ชัดเจนครับ เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมทีนี้เราก็ลากให้โซ่ขาดครับให้เขาติดสถานะแผลลึกไปก่อนนะ อืม ติดสถานะแผลลึกไปก่อน เขาวิ่งวิ่งออกจากตรงนี้ไม่ได้ฮะเราก็ทืบ โอเคทีนี้เราก็ได้ไม้ฟรีแล้วเขาก็เจ็บด้วยครับผม ได้บางอย่างก็ต้องเสียบางอย่างไปแล้วเสียงที่ผ่านมาถ้าไม่ใช่เจแล้วใครอีก ขวามือ มันไปจริง ฮึบโยกเข้าเป้าเข้าเป้าเดี๋ยวมันมาเข้าเอง นี่ไงเราเครื่องตรงนี้ระเบิดครับผมหลอนผมบอกเลยว่าเซอร์หลอนไปตามๆกันนะ เดี๋ยวเราได้แขวนอีกตรงนี้ มับ คมคม น่าจะอยู่ข้างบนหมดนะคิดว่าไม่น่าจะอยู่ข้างล่างได้แขวนไปสองเฟสแล้วก็เครื่องยังอยู่เต็มนะ เอ๊ะตรงนี้ มันมีคนมาปั่นต่อใครอะ ใครอะ คมอือหือ เอาเรื่อง ซัดเลยครับผม แล้ววิ่งลงข้างล่างทำไมอะ เฮ้ยกล้ามากเก่งมากขอบใจ อืม ไม่รู้ว่าวิ่งลงข้างล่างทำไมอะแต่ว่าเขากล้ามาก <laughs> แล้วเราได้ตีฟรีไงวิ่งเพราะหัวใจเราเงียบกิ๊บเลยครับน้องๆหัวใจเราเงียบกิ๊บเลยครับน้องๆ แล้วไปไหนต่อ วิ่งลงลายนี้ ฮึบ ยังไง ปึ๊บหัน มับอืมเอาอยู่ตรงนี้กันทุกคนเลยดิเอาดี มับ อ้าวเรียบร้อยครับตีแล้วเครื่องระเบิดอีกเอ้าล้มอีกนะเนี่ยทำเป็นเล่น ล้มอีกนะเนี่ยทำเป็นเล่นอุ้ยระเบิดเพลินๆครับเครื่องข้างบน <laughs> โกงจัดจัด โอ้โห Deathslinger สายนี้ เหลือจะเชื่อนะคุณเธอ แล้วผมอุ้มต่อเลยฮะ อุ้มต่อเลย เราไม่อยากจะไปทรมานเซอร์มากอุ้มไปเลยครับ ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ปั่นแล้วอ่ะให้เขามาช่วยกันนะเป็นการบีบให้เขามาช่วยกัน แล้วเขาไปจริงแน่นอนโอเค เราก็เล็งรอครับเล็งรอ เล็งรอ หัวใจเงียบแล้วตอนนี้หัวใจเราเงียบละ หัวใจเราเงียบละ เอ้ย ฮึบ แม่นใคร มาช่วยสาวไงช่วยสาวหรอช่วยสาวหรอโอ้โหเครื่องระเบิดช่ำๆครับเขาช่วยสาวไปแล้วเขาไม่มีทางที่จะใช้ผลของ perk ได้ครับ perk แทงลงแทงหลังอะไรเงี้ยไม่มีผลกับตัวนี้เพราะเขาช่วยไปแล้วไง แล้วเราก็สลับสับไกปืนไกปืนอุ้ย เอาเวลาไหนไปปั่นนะกล้ามาก เหมือนผมได้ยินนะเมื่อกี้ เหมือนได้ยินเสียงอยู่ จริงๆนะ อืม เดินหาครับ คลิกขวาแล้วเดินหา ขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราเดินมาดักทางนี้ มันจะมุมมองมันจะแบบ first person หน่อยนะฮะ มาหรือยังนะ มาหรือยังนะ เฮ้ย อยู่นี่หรือเปล่า อยู่นี่หรือเปล่าแล้วเราเจอ กว่าจะถึงอ่ะกว่าจะเห็นตัวคือเราถึงถึงหลังแล้วอ่ะ แล้ววนไปเลยไงคมๆไง วนหินเปล่าๆไงจะโชว์ตึงไงจะโชว์ตึงไง วนหินเปล่าๆไง อุ้ยเมื่อกี้ ฮึบวู้ เกือบโดนไปแล้วนะครับคุณเธอ มา ฮึม หงิงหงิงหัวหัวหิง ที่หัวหินโดนผมหงิงที่หัวอะไร อ่า ฮึบ มาครับผมเขาเรียกว่า vertical การลงมาแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบอุ้ยมันมีไม้หรอ อะไรอย่าดิ้นอย่าดิ้นให้มันมากอย่าดิ้นให้มันมากพี่ไม่ชอบ เชื่อฟังกันดีๆอย่าดิ้นเข้าใจไหม โอเคเดี๋ยวเราแขวนตรงนี้เลยครับเครื่องตรงนี้ระเบิดนะน่าจะมีคนปั่นนะครับ เอาให้หล่อนกันไปตามๆกันนะ อืม ไม่เห็นคนฮิวอะ ฮิว เหมือนได้ยินเสียงแต่น่าอยู่ข้างล่างนะ น่าอยู่ข้างล่างตรงนั้น จริงๆด้วยครับตรงนี้มีคนปั่นนะ อุ้ยเกือบโดนลากหัวคมๆเกือบโดนลากหัวคมๆพับเลย พับเลยแบบไม่เคยแคร์ หญิง บึ้มเครื่องระเบิดเพลินๆสองเครื่อง ระเบิดสองเครื่องใกล้ๆกันเลยฮะบอกเลยว่าฟินๆ ไอ้ perk Nurse Call นี่มันมีจริงไหมเนี่ยน้องๆไม่เห็นคนฮิวกันเลยอะ Nurse Calling อะไรเนี่ย ผมเดินหาอยู่เนี่ย เขาไปฮิวกันหน่อยไหมอะ ฮิวกันหน่อย คือ Nurse Call ระยะมันก็ค่อนข้างกว้างนะตั้งสามสิบกว่าเมตรอะ เนี่ยเขาไปฮิวกันแต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปฮิวกันตรงไหนนะ คือเขาอาจจะมีบิดเบือนหรือเปล่าเอาไว้แก้ทางเรานะ เนี่ย เราผมมองไม่เห็นเลยนะ โหบิดเบือนเหรอ บิดเบือนความเป็นจริงอันโหดร้ายเหรอ มาครับผม เดี๋ยวมันจะมีคนกระโดดลงมาป่ะน้องๆคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคนกระโดดลงมานะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็มีคนกระโดดลงรูมาผมรอยิงเลย เอาสวัสดีครับเบบี แหลมไอ้นี่แหลมไอ้นี่แหลมไอ้นี่แหลม แล้วมันมีคนโดดลงมาจริงๆด้วยไง ไหนใครมันวิ่งผ่านหน้าผมผมไม่ถูกใจ นี่ไงจะไปไหนอะ เต็งจะไปไหนอะเขาไม่ให้ไปไงเขาดักทางไว้ตรงนี้ไง เขาดักทางไว้ไง เขาดักทางเอาไว้นะเต็งเต็งห้ามไป เต็งห้ามไปฮึบ ฮันแน่ ฮันแน่มันจะบีบผมจะพยายามบีบให้เขา โอเค อุ้ยเอาตัวบล็อกไงตัวบล็อกไงระเบิดข้างบนก็ช่ำๆเหมือนกัน <laughs> เป็นไงผมแบบพยายามบีบพื้นที่เขาสุดๆอ่ะไม่ให้เขาแบบวิ่งฉีกออกไปไอ้ห้องเย็นได้ครับ โอ้โหแล้วเครื่องนี้ดับไปเลย เฟสสองเติงเติง บิดบือไอ้โอ้โหไอ้ Nurse Calling มีอยู่จริงปะเนี่ยฮิวกันให้เห็นหน่อยออร่า ที่ผมเดินแบบ โอ้โหไปปั่นตรงนู้นจนเสร็จเลยเหรอ บ้าบอ หัวดิลากหัวมาคมๆดิ อืมลากหัวมาคมๆแล้วผมก็เปลี่ยนลูกกระสุนต่อ เฮ้ย ทำไมวิ่งวนลายเนี้ย จะไปเล่นในตรงรถข้างล่างนี่หรอ เอาดี วนลายอะไรเนี่ย วนลายแปลกๆครับผม งงเหมือนกันนะ โอเคเขาช่วยกันแล้วแต่เขาเจ็บหมดนะเขาอาจจะลุมฮิวกันตอนนี้เดี๋ยวเราต้องรีบแขวนแล้วเราก็รีบกลับไปเครื่องตรงข้างล่างตรงนู้นเหลือสองเครื่องสบายๆ ผมว่ารูปเกมเนี่ยเข้าทางเรา ค่อนข้างเยอะแล้วนะเหลือสามคนแล้วครับเพลินๆนะครับ เครื่องนี้ได้เยอะนะ เอ๊ะเจอละ ได้เล่นละ Nurse Calling ผมได้เล่นละ มันน่าจะเห็นผมอยู่นะตอนเนี้ย ดักหน้าเลยจ้า เฮ้ยพับ safe เฮ้ยเฮ้ยพับ safe เลยตึงๆอืมไม่เล่นแบบประมาทไงพับ safe เลยไง ได้ เดี๋ยวเดินไล่เลย ได้ มา ตรงนี้มีไม้ safe อีกเป้าเฮ้ยไปห้องนู้นอาจจะวิ่งไปห้องน้ำครับ ไม่รีบไม่รีบ เข้าสู่สถานะ wind walk ก่อน สวัสดีครับ baby มีคนปั่นนะเปล่า มีคนปั่นตรงนี้เปล่า ตรงนี้มีหรือเปล่า ตรงนี้ก็เงียบเกิน เขาน่าจะไปฮิวกันอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ยผมว่านะ เขาน่าจะไม่ได้เล่นประมาทมากอะกระทืบก่อน โอเค เครื่องนี้ก็ Entity จะคุมแล้ว เครื่องนี้เงียบครับผมว่าอาจจะอยู่เครื่องนู้นนะ อ่ะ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  โอเค มีการฮงการฮิวกันโอ้ยแล้วอยู่ตรงไม้ safe ด้วยนะ ไปฮิวกันอยู่ตรงไม้ safe ด้วยแล้วน่ะ โอเคเขาน่าจะเห็นละ หงิ่งไว้ก่อนหนึ่งทีหงิ่งไว้ก่อน เอาเฮ้ยขึ้นมาทำไมให้อายบ้านนา มันมีไม้อะดิ ขึ้นมาให้อายบ้านนาน้องไม่ต้องกลับคืนมา ฮึมเวอร์อันนี้ช็อตนี้เวอร์เลยอืม stealth มาทั้งเกมแล้ว stealth มาทั้งเกมแล้วขอเหอะขอแบบคมๆหน่อยเหอะ เหลือสองคนนะครับไปฮิวกันก่อนได้นะถ้ามันจำเป็นนะน้อง อ่า เดี๋ยวผมจะมาแขวนตรงนี้นะครับเพราะว่าผมจะไปดูเครื่องตรงตรงกลางหน่อยตรงกลางน่าจะได้เยอะละอ่ามีคนปั่นอยู่ครับตรงกลาง เอาโอ้โหฝืนปั่นจนล้มเลยเหรอ ไปฝืนปั่นจนล้มเลยเหรอเพื่อน โห Entity จะคุมเครื่องแล้วผมจะอันนี้ไม่ได้ละ เอ๊ะตรงนี้ก็มีคนปั่นนะเนี่ย รอยเลือดเหมือนมาข้างล่างเลยเนี่ยเนี่ยตามรอยเลือดเนี่ยตามรอยเลือดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรอยเลือดเนี่ยที่พื้นเนี่ยเนี่ยรอยเลือดเนี่ย สวัสดี นี่คลิกขวาคลิกขวาขู่เขาเรียกคลิกขวาขู่ คลิกขวาขู่ เดิน คลิกขวาขู่ เดินคลิกขวาขู่ ไม่ครับไม่ครับโอ้โหระเบิดช่ำๆโอ้ Deathslinger สายนี้อย่างเกรียน เกรียนจัดเลยน้องๆเนี่ยคือแบบผมผมว่ามันอารมณ์คล้ายๆไมเคิลขั้นหนึ่งเลยนะเออมันแบบมันทำให้ sur jump scare ได้แล้วแบบบางทีมันก็ มันก็ต่อกรยากอะถ้าบางที sur เขาไม่ได้มาด้วยกันเขาสื่อสารกันไม่ได้แล้วเราเซตด่านมาด้วยไง คือความเก่งของมันเนี่ยผมว่ามันเก่งที่มันเซตด่านนี่แหละพอเซตด่านปุ๊บก็เรียบร้อยครับ sur ก็ไม่ไหวจริงๆก็เนี่ยโดนแขวนไป คนละคนละสาม phase โดนแขวนคนละสาม phase เพลินๆครับ <laughs> แต้มน่าจะเยอะนะทำเป็นเล่นนะ แต้มน่าจะเยอะมากๆเลยอะแขวนคนละสาม phase อะ เราเรามาดูแต้มมันดีกว่านะครับว่า sur อาจจะด่าหรือเปล่าไม่รู้ว่า sur จะด่าไหมนะคงไม่ด่าหรอกมั้งเขาคงเข้าใจว่าเอ้ยมันเป็นมันเป็น perk มันเป็น add-on นี่มันก็สามารถเล่นได้หูแต้มก็สามหมื่นสี่อยู่นี่ เซต perk คอนเทนต์ที่บอกเลยว่าอย่างโหด เซอร์โดนเข้าไปเซอร์ก็ปวดกะโหลกตายสี่คนละสาม phase แขวนแบบเบิ่มเบิ่ม <laughs> คือแบบไม่ได้เฝ้าจะบอกมันไม่ได้เฝ้าจริงป่าวะเพราะบางจังหวะเราก็แบบคลิกขวารอตรงเสาเลยนะอืมมันก็มีแอบเฝ้านิดนึงแหละเพราะว่ามันสาย jump scare อะต้องให้เซอร์มันสะดุ้งนิดนึงเนาะเป็นยังไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่าสำหรับเจ้า Deathslinger สายแบบไม่มีหัวใจก็ฆาตกรมันไม่มีหัวใจอ่ะอืมต่อให้ใครทำอะไรไปอ่ะเราก็ไม่รู้สึกอยู่ดี นี่ไปเวหล่อนะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับน้องๆ ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครชอบมากๆ อยาก donate เนี่ยซุปเปอร์ตรง Super Thanks ก็สามารถกดกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาทุกๆคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ